ภาษาพาเพลิน สวัสดีค่ะ
你好，欢迎来到我的甜瓜农场。ยินดีต้อนรับสู่ฟาร์มเมลอนของผมครับ
Really? You're full of surprises. How do you run your business? จริงเหรอคะอาจารย์เอ็ม นี่อาจารย์เอ็มนี่มีเรื่องมาให้ประหลาดใจอยู่ตลอดเลยนะคะ แล้วอาจารย์เอ็มดูแลธุรกิจยังไงล่ะคะเนี่ย Run the business ดูแลธุรกิจ
经营业务，ดูแลธุรกิจ。我用爱让他们茁壮成长，ปลูกด้วยใจเมล็นเลยใจลังงอกงาม茁壮成长เจริญงอกงาม
Flourish เจริญงอกงาม Is it hard to grow? นี่ปลูกยากไหมคะเนี่ย
简单，他们喜欢潮湿。ง่ายมากครับมันชอบความชุ่มชื้น潮湿ความชุ่มชื้น
Humidity ความชุ่มชื้นค่ะ
给你，这是最好的。ให้พี่เอิญลูกนี้ดีที่สุด
Thanks, looks tasty. ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์เอ็มคะดูน่าทานมากเลยค่ะ งั้นเอิญไม่รอแล้วนะคะ ทานเลยนะ
อย่าเพิ่งกินพอก่อน
ก็เล่นมุกเฉยๆค่ะ
สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี